สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Gold Pride นะครับ ตอนนี้เริ่มหลังนะ มือแรกมีทาเซียใบเดียวครับ เป็น hand trap นะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าจะช่วยเราได้หรือเปล่านะ ใบอื่นครับมีเป็นชีนิวนะทำให้ turn เราก็จะเล่นสะดวกขึ้นนิดนึง แล้วก็มีเป็น Foxy June ครับ มีกัปตันด้วย แล้วก็เป็นตัว search เวทนะ ไม่ค่อยดีนะไอหมอนี่ขึ้นมือ ถ้าเปลี่ยนเป็นอาร์มินได้น่าจะเก่งกว่านี้ แต่ว่าเรามี Foxy June ครับ น่าจะพอไปได้บ้าง ก็ตอนนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวให้เขาเริ่มเลย เป็นหนึ่งครับ เป็น generate นะครับ ก็ถ้าเกิดฝั่งข้ามเป็น generate เนี่ย แล้วเราเริ่มหลังครับ จะเสียเปรียบมากๆนะ เพราะว่าบอร์ดเขาจะได้แบบเป็นตัวสีดำไม่ใช่ที่ว่า negate ไอ้นี้ได้อะ negate อะไรก็ได้ทีหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดเรามีการ search การ์ดขึ้นมือเขาจะได้รีมูฟมือเลยสักอย่างนี้แหละมั้งเซตหนึ่งครับแล้วผ่านเลยนะ ก็ปกติของ generate นะครับ มันจะเล่น turn ฝั่งข้ามใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ draw phase ครับ ถ้าเกิดฝั่งข้ามมีการเอาการ์ดจาก deck ขึ้นมือ ก็จะได้ special generate ถึงตัวเนี่ยครับตัวดำที่บอกครับ ตัวนี้ก็มาบอกว่า tribute ใช่ tribute generate 2ตัว แล้วก็negate ทำลายได้ถ้าเกิดเราเล่นการ์ดอะไรเงี้ย แล้วก็เนี่ยครับเทคมันบอกว่าถ้าเกิดมีการ search การ์ดจาก deck ขึ้นมือเราครับ สั่งใช้ให้ฝั่งข้ามต้องส่งมอนหนึ่งตัวจากมือหรือสนามลงหลุม ก็คือเหมือนว่า search หนึ่งแล้วก็ดิสหนึ่งอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะเราต้องเล่นการ์ดใช่ปะล่ะตัวนี้เอฟเฟกของ field ครับ ถ้าเกิดมี generate ลง monster มาปุ๊บ ก็จะสร้างโทเค็นได้เต็มบอร์ดครับ ตรงนี้เรามี Transient นะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ ไอหมอเนี่ย เวลามันจะ negate มันจะต้อง tribute 2ตัว ตัวนี้มันไม่มีใครครับ เราก็ใช้ Transient ครับ ใบก่อนเลย เพื่อ negate effect ทั้งหมดเลยนะ ทีนี้เรา search ปุ๊บเราก็ search ตามใจชอบละ แล้วก็จะ tribute negate ไม่ได้ด้วยเพราะโดน Transient ไปแล้ว ก็สบายนะ ตัวนี้อีกฝ่ายมีกับเวเวอร์เลกาซี่ครับ ใบนี้เก่งมากๆนะ กับ deck generate ครับ ก็ชี้มอนเลเวล9 1ตัวครับ แล้วก็ special อีก 2 ตัวครับ ที่เป็นเลเวล9เหมือนกันนะแต่ต้องเป็นคนละธาตุกับคนละเผ่า ก็ซึ่ง deck generate มันเป็น 9 ดาวทั้งหมดใช่ไหมล่ะ แล้วก็คนละธาตุคนละเผ่าอยู่แล้ว ก็คือได้มอนฟรีอีก 2 ตัวครับ แล้วก็โทเค็น2ตัวรีโซครับ สเปรย์ออกเป็นตัวพืชครับ ตัวพืช search เวทใช่ไหม search การ์ด generate 1ใบขึ้นมือได้เลย แล้วก็ตัวปราสาทขาวครับ tribute generate 2ตัวรีมูฟการ์ดได้ใบหนึ่งแบบการ์ดเลยนะ ไม่ต้องเป็นแบบแถวหน้าแถวหลังการ์ดหนึ่งใบเลย เก่งมากๆก็ใบไปครับ ตัวนี้เราก็สะดวกขึ้นเยอะแล้วนะ ตัวนี้เราก็สะดวกขึ้นเยอะแหละ แต่ว่ายังติดปัญหาที่ปราสาทขาวตัวเดียวละ2ตัว แล้วก็เฟกของตัวพืชครับ search นะ ตัวนี้เราเช็คต่อครับ เป็น teleport ฉุกเฉินนะ ลงเป็นอาร์มินครับ ลงไปล่อก่อน เพราะว่าปราสาทขาวรีมูฟได้ทีใช่ปะล่ะ แล้วเกิดอาร์มินอ่ะมันอยู่ไม่รอดเนี่ย เราก็ใช้ฟ็อกซี่จูนครับ เป็นไม้2ลงอาร์มินเหมือนเดิม เล่นต่อได้นะ ตัวนี้เขาใช้เป็นอุลาราครับ ของค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เพราะเรามีชีเนลนะที่เราจั่วมาครับทำให้เราเล่นใน turn เราได้สะดวกมากขึ้น ชี้เลย ดีโซครับ ก็จะสเปรย์นะ สเปรย์ครับเป็นอามิน พอเสิร์ฟเป็นตัวเล็กครับ ตัวเล็กนี้ก็เก่งนะ มันเหมือนว่าถ้ามันอยู่บนสนามครับมอน generate พลังเพิ่มพันๆทุกตัวเลย แล้วก็ speed 2ครับ สามารถ tribute generate 1ตัว สเปรย์พวก generate level 9ครับ สเปรย์ตัวใหญ่จาก deck ได้เลย ก็ tribute พวกโทเค็นพวกนี้แหละมั้ง ตัวนี้เราจะเล่นต่อครับ เอฟเฟกต์ปราสาทขาวนะ ไม่ให้อามินใช้กดเอฟเฟกต์ครับ เพราะถ้าเกิดเรา search ปุ๊บเนี่ยเราจะยาวละ ตัวนี้เขากดเทคเลยครับ tribute 2ตัวรีมูฟทิ้ง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ยังอยู่ในแผนนะ เพราะว่าอามินตัวแรกเป็นตัวล่อใช่ปะล่ะ เพราะเรามีฟ็อกซี่จูนครับ ฟ็อกซี่จูนเลย จะน่าเสียดายนิดหน่อยครับ ตรงที่เราจะไม่ได้เล่นไอตัวโจรสลัดนะ แต่ว่าช่างมาครับ เอาไว้ search มาเล่นทีหลังก็ได้ ทิ้งครับ ทิ้งคู่กับโจรสลัดเลย สเปรย์อามินครับ อามินตัวจริงนะ ตัวนี้ที่เราจะเล่น กด text เลย search ครับ ตัวนี้เขาใช้เอฟเฟกต์ของตัวดำเนี่ยครับ ที่มันโดนทานเซียนไปนะ ทานเซียนบอกว่าชี้หนึ่งตัวใบทั้งเธอครับ ไม่สนใจว่ามันจะอยู่ที่ไหนนะ ก็คือมันโดนใบละ tribute เพื่อนใน gauge ครับ ก็2ตัวนะ เสียฟรีครับ resolve เลย อ่ะ negate นะ เดี๋ยวที่บอกครับทานเซียนมัน negate ได้ แล้วก็สบายๆครับ ตรงนี้ของไม่น่าจะเหลือครับ เพราะว่าอุลาระโดชินีไปแล้วใช่ไหมล่ะ แล้วก็ negate ไม่เหลือละ ตัวนี้เรา run ครับ ยาวๆ ลงผู้ชายครับ ออกเป็น Rising Cup แล้วก็เป็นท่ามาตรฐานครับ เพราะเดี๋ยวเป็น punk ใช่ไหมแล้วก็จบด้วยโกไพตามสูตรเซฟิล อ่ะเรียบร้อยครับ ก็คิดว่าเขาไม่น่าจะเหลือของนะครับ แล้วเขาเสียมอนในการ tribute เพื่อนใน gauge แต่ว่าแป๊กๆไปทีด้วย ก็จะประมาณนี้ครับ เวลาเริ่มหลังเนี่ยมันก็มีโอกาสนะ ต่อให้ hand trap เราขึ้นมาแค่ใบเดียวครับ ก็ต้องรอลุ้นจั่วใบที่ 6 เพราะถ้าเกิดเรารีบยอมแพ้อะไรเงี้ย ใบที่ 6 อาจจะช่วยเราก็ได้นะ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดู deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น deck ของ deck generate เมื่อกี้นะครับ ก็เป็น generate คล้ายๆกับที่เคยเล่นมาแต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นล็อกเบิร์นะ ใครๆก็ใส่ล็อกเบิร์ครับ เพราะว่าซามูไรค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าเวลาขึ้นมา diamond สูงๆแล้วตอนนี้ ก็เป็นล็อกเบิร์ครับ เป็น DD Spike ไอ้นี่ก็เหมือนจะเคยเล่นมั้งที่แบบ อะไรสามารถสเปรย์การ์ดไปนี้โดยการ remove มอนหงายหนึ่งตัว แล้วก็สเปรย์ออกมา ก็บอกว่า tribute เล่นเป็นตัวนี้ครับ เล่นเป็น Diviner นะ แล้วก็เล่นเป็นไทอาร์ตเหมือนที่เคยเล่นครับ แล้วก็ tribute อะไรพวกนี้เล่นเป็นไทอาร์ตได้กิกๆแม็กซี่ครับ Diviner อุลาระ3แล้วก็ generate ตัวเล็ก แล้วก็พวกตัวใหญ่ครับใส่อย่างละตัวนะ ตัวพืช ตัวเฮล่าปราสาทขาว แล้วก็ตัวดำครับไทอาร์ตครับ แล้วก็เป็นหมวกแดงนะ หมวกแดง 3 ตัวนิวิลูครับ แล้วก็เป็นรีซันนิ่ง รีซันนิ่งก็โม่ครับ โม่ deck นะ แต่ว่า deck เขาใส่41ใบ ไม่น่าจะโม่ดีหรือเปล่า Dark Ruler ด้วยไว้เคลียร์บอกครับ แล้วก็เป็นพัดเก่า พัดใหม่ ฟิล3ครับเพราะ deck นี้ฟิลต้องขึ้นมือแรกนะถึงจะเก่ง ชี้นิ้ว2ครับแล้วก็เป็นเวอร์เลกาซี่ครับใบช่วยสเปรย์ แล้วก็เป็นชี้ดาบทานเซียน เอ็กตาก็เป็นพวกบาลอนครับไม่รู้เรียกยังไงนะจะมีจูเนอร์1ดาวป่ะไอ้วันนี้1ดาวครับ1กับ9นั่นเป็น10แล้วก็มีเป็นชาร์เจนด้วยน่าจะเป็นแสงกับมืดนะ ไซคิกเอ็นครับแล้วก็เป็นคู่ซุดแล้วก็เครื่องบินครับที่ว่ารีมูฟมือ อันนี้ด้วยตัวใหญ่ทำอะไรไม่รู้นะ แล้วก็มีงูครับแล้วก็ตัวไฟ2ตัว ซุดแล้วก็เป็นคู่นี้ครับเคเบลอสเซเบลัสกับ ฟินิกก็จะมานี้ครับสาวเด็กเจเนเรตนะครับเดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่2นะครับตานี้ เริ่มหลังครับตานี้มือแรกครับมี2 hand trap นะมีทาเซียนกับอูราลาครับแล้วก็มือก็พอเล่นได้นะมีเป็นเทพอฉุกเฉินครับแล้วก็ฟ็อกซี่จูน คู่กับมือ1ใบครับเผื่อว่าเทพอออกเป็นอามินไม่สำเร็จเนี่ยเราก็มีฟ็อกซี่จูนเป็นไม้2เหมือนตามเมื่อกี้นะ ตานี้เริ่มเลยครับ อีกฝ่ายเป็นไลท์ทวินครับไลท์ทวินนี่ค่อนข้างย่ำแย่นะเพราะว่าถ้าเกิดเราเริ่มหลังเนี่ยแล้วเจอไลท์ทวินอ่ะ ก็จะโดนที่เป็นเทอร์โบซันนี่ครับเขาได้ยิงบอร์ดเราแล้วก็ได้แบบได้จั่วได้เลยนะก็ค่อนข้างย่ำแย่ครับเพราะงั้นเราก็ต้องอูราครับ ไม่ให้ search นะ เพราะ deck พวกนี้ครับมันเริ่มจากตัวเดียวได้เลยนะแบบลงแดง search ฟ้าอะไรของเขาตามสูตร รีโซครับ search ไม่ได้ครับตรงนี้ มีแดงครับในที่บอกครับถ้าการ์ดไป normal หรือ special ครับและก็ไม่ได้ control มอนตัวอื่นสามารถ special ตัวสีฟ้าครับลิเลียจากมือหรือ deck ได้ตรงนี้ครับเราก็ต้องทาเซียนนะเพื่อใบครับแล้วก็หวังว่าเขาจะไม่มีตัวสีฟ้าบนมือ หรือว่าไม่มีพวก Spright นะเพราะว่า ไลท์ทวีส่วนใหญ่ที่กับ Spright ก็ช่วยไม่ได้ครับยังไงก็ต้อง negate นะ ใบเลย รีโซครับ รอลุ้นนะ อันนี้ก็ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเขามี Spright บนมือนะแล้วก็แถมเป็นบูด้วยเป็นตัวทีเด็ดเลยนะก็ค่อนข้างย่ำแย่ครับ จะไม่ negate ตรงนี้เราก็ไม่ได้นะเพราะเราไม่มีทางรู้เลยใช่ไหมว่าเขาจะไม่ได้ถือคู่นี้บนมือก็ รับกรรมนะ บูเซอร์เจ็ตครับเจ็ตสเปย์ เป็นกำดักครับ ใบนี้ค่อนข้างเก่งนะใบนี้บอกว่า เปิดปุ๊บครับ ชี้มอนฝั่งตรงข้าม1ตัว หรือว่าในหลุมใครก็ได้ครับ เลือกได้ครับว่าจะไปเสียบ ชี้มอนแรงก่อนพวกมอนลิงครับแล้วก็ไปแปะตรงที่ลิงเลตติ้งลูกศรชี้อยู่ หรือว่าเอาตัวที่ชี้ครับไปเสียบเป็นไส้ให้มอนเอ็กซีได้ อะไรประมาณนี้ก็เป็นตัวที่ไว้เคลียร์มอนแหละครับ ออกเป็นเกติกนะ นี่ครับสุดท้ายตัวฟ้าก็มาอยู่ดีนะก็ช่วยไม่ได้ พอเด็กมาหลายกอครับแค่นี้ไม่น่าจะพอหรอก เป็นเอลด้วยเอลก็ยังเก่งอยู่นะ เอลครับชุบแดง ไปต่อเลย ลิงก์2ครับเนี่ยครับเป็นพวกตัวสีแดงครับตัวนี้จะเก่งนะ แดงชุบฟ้าได้ แล้วก็ลิงก์ต่อครับ เอาเป็นฟ้าตัวใหญ่ฟ้าก็ชุบแดงได้ครับ แล้วก็ตัวฟ้าเนี่ยมันจะเก่งนะมันบอกถ้าเกิดมันอยู่บนสนามครับแล้วก็ ถ้าเกิดมีแดงสเปรย์มาจะยิงการ์ดได้ทีหนึ่งซึ่งไอเนี่ยเป็นเอฟเฟกต์ speed 2ครับเขาสามารถเล่น turn เราก็ได้อย่างนี้ก็คือโดนยิงแน่ๆครับทีหนึ่ง แล้วก็ตัวแดงครับตัวแดงถ้าสเปรย์แล้วมีฟ้าอยู่บนสนามมันจะได้จวนหนึ่ง ตัวนี้เขาลิงก์ต่อครับทำเป็นแดงนะเพื่อที่เดี๋ยวจะเตรียมชุบฟ้าหรืออะไรของเขาเนี่ยแหละ แล้วก็มีเป็นพัดด้วยครับเพราะตอนนี้เราใช้เอฟเฟกต์มอนไปนะใช้ hand trap ไปเราไม่มีมอนครับเอามาเซตอย่างเดียว เป็นอีเวนต์แม็กครับก็ น่าจะรัดกุมนะเผื่อเราเคลียร์บอร์ดเขาได้ เซตหนึ่งครับแล้วผ่านเลย ใบนี้ครับเป็นกับดักเมื่อตะกี้นั่นแหละครับมีหนึ่งดูดตรงนี้ เขาจะมีเอลครับชุบได้ทีหนึ่งใช่ป่ะแล้วก็มีตัวแดงครับแดงชุบฟ้า ฟ้าก็สเปรย์ยิงการ์ดได้ใบหนึ่งก็คือโดนยิงหนึ่งใบแล้วก็มีนี่สองใบก็ค่อนข้างเสียเปรียบนะ จัวครับ ตัวชี้นิ้วครับชี้นิ้วก็พอใช้ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดแดงจะชุบฟ้าเนี่ยเราใช้ชี้นิ้วครับ ชี้ฟ้าทิ้งไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดเขาใช้เอลอะชุบฟ้าขึ้นมาก็จะซวยเหมือนเดิมนะแต่ว่าช่วยไม่ได้ครับตัวนี้เราเล่นเท่าที่มีก่อน ใบแรกครับใบรอบเหมือนเดิม teleport ฉุกเฉินสเปรย์อาร์มินครับ แล้วก็เอฟเฟกของไอเวนี่ด้วยมันบอกว่าถ้าเกิดมีมอน normal หรือสเปรย์ครับจะยิงไล่ละ200แล้วก็เพิ่ม life เขา200ซึ่ง life น้อยกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะถ้าเกิดเราแบบไม่ได้จั่วไอ้นี่ขึ้นมาแล้วเปลี่ยนเป็นโกไพสักคนหรือว่าเดี๋ยวเราจั่วหาโกไพสักคนก็ได้ เฮ้ยครับเขาเปิดเป็นไอ้นี่เลยใบที่ว่าเอาไปเสียบครับ ตอนนี้เขาไม่มีมอนเอ็กซีครับก็เอาไปชี้ตรงที่เป็นลิงก์เรตติ้งแต่ไม่เป็นไรครับตรงนี้เราเคลียร์ได้ละเราเหลือปัญหาแค่ตัวแดงกับชุบฟ้าอันเดียวครับเดี๋ยวเรามีชี้นิ้วนะ พอที่จูนครับ ทิ้งเลย ตอนนี้เขาใช้แดงครับ แดงชุบฟ้านี่เก่งมากๆนะเพราะว่าบอกว่าชุบคนที่ชื่อลิเลียครับไม่เล็งเป้า จะเป็น ตัวลิงก์ก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นตัวธรรมดาก็ได้แต่ว่าเราจะชี้ตัวลิงก์ทิ้งครับเพราะตัวลิงก์อ่ะมันจะได้ยิงการ์ดตัวนี้ชุบมาช่างมันไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ ชี้นิ้วครับชี้เลย อ่ะได้รีโซมนะครับเอลเขาไม่ชุบนะครับไม่รู้กันเหมือนกันนะว่าเก็บไว้ชุบอะไรแต่รีมูฟได้แล้วก็ปลอดภัยครับหายห่วงได้เล่นต่อ ไม่โดนยิงบอร์ดแล้วนะ อาร์มินครับส่วนใบนี้เป็นอีเวนต์แมทครับตรงนี้เราไม่เหลือแล้วครับเรามีอาร์มินตัวเดียวครับตรงนี้เราจะเล่นท่าใหญ่ได้ถ้าเกิดเล่นรอบปลอดภัยเราก็น่าจะพลิกมาชนะได้ครับเพราะว่า life เราจะห่างไปเรื่อยๆใช่ไหมล่ะสุดท้ายเราก็ทำเป็น Punisher ครับแล้วก็ตีน่าจะพอไหวอยู่ เนี่ยครับเอลครับชุบ เป็นเจ็ตนะครับ น่าจะเผื่อไว้เล่นต่อตาหน้านะ เจ็ต แต่เป็นสตาร์เตอร์ครับเอาไว้เล่นตาหน้านะแต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นสำเร็จครับตาหน้าไม่มีแล้วนะ อามินครับ เป็นผู้ชาย เฮ้ยโดนไปล็อกเบอร์ครับล็อกเบอร์นี่ก็ถือว่านะเขาปล่อยเราไปเพราะว่าเขามีล็อกเบอร์ใช่ไหมล่ะตรงนี้ ค่อนข้างหนักใจนะ แต่ช่วยไม่ได้ครับเราก็ต้องไปต่อ เพราะถ้าเกิดถอยตรงนี้ก็แพ้ละ ผู้ชายครับ ออกเป็น Rising ครับ แล้วก็เฟกเลยสเปรย์2ตัวครับ ตัวนี้ครับถ้าเกิดเราเป็นไอ้นี่ได้นะถ้าเป็นแบบดักกอนไดครับดักกอนไดชุบชาแล้วทำเป็น Punisher ครับน่าจะยืนได้นะ แต่ก็ น่าเสียดายครับโดนเป็น นิบิลูครับบนบอร์ดเลยนะ ตัวอย่างดีนิดหน่อยครับตรงที่เรามีเป็นเดโนนะเดโนได้ชุบ1ตัว แต่ชุบมาก็เท่านั้นนะเพราะตัวนี้เราโดนล็อกเบอร์ชาเรา search ไม่ได้ search กับดักมาช่วยไม่ได้ครับ แล้วเขามี starter บนมือด้วยตรงนี้ค่อนข้างเสียเปรียบมากๆเลยนะก็ต้องรอดูครับว่าจะโดนอะไรหรือเปล่า อันเลยทำอะไรไม่ได้แล้ว รับกรรมนะ น้องมาแม็กซีครับแล้วก็มี starter โจแม็กซีนะโคตรขี้โม้เลยสเปรย์บูครับบูสเปรย์เสือเพื่อน เป็นแครอท ถ้าทรงนี้ไม่น่าจะรอดละก็เลยต้องรอดูครับว่าเขาจะเคลียร์เรายังไง อ๋อน่าจะแตกกันตรงนี้เป็นยุงครับ ยุงก็เมื่อตีครับมันจะวางเม็ดใช่ไหมล่ะและถ้าเกิดเอาคนอื่นตีอ่ะจะยิง life เราเท่ากับพลังตัวที่มีเม็ดก็คือ 7,900 ครับ เรียบร้อย ไอเฟกครับยิง life อ่ะมันก็จะประมาณนี้ ก็ตามหลักครับจะเล่น deck มันเป็น deck search ใช่ไหมล่ะจะเล่นฝ่าไอ้ล็อกเบิร์ดเนี่ยมันก็แทบเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแล้วมาโดนนี้ไปลุกปิดตรงนี้ก็แทบจะหมดหนทางเลย ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น deck ของ deck Spright Evil Twin ครับก็คือเป็น deck ที่แบบเป็น control แบบยิงบอร์ดนะมันจะไม่เหมือน Spright อีกสายนี้ที่เขาเล่นกันอะจำไม่ได้ Spright อะไรสักอย่าง ก็ค่อนข้างเก่งแหละเป็น deck control ครับถ้าเกิดบอร์ดติดแต่บอร์ดน่าจะใหญ่กว่านะแต่เขาว่า deck เนี้ยมันจะบิดง่ายกว่าหรืออะไรนี่แหละมั้ง ก็เลยดู main deck ครับใบแรกนะเป็นล็อกเบิร์นนะล็อกเบิร์นที่เขาใส่มาสู้ซามูไรกันใช่ไหมล่ะแต่ว่า deck เราก็คือโดนลูกหลงไปด้วยเลยนะ ก็ช่วยไม่ได้ครับกำลังฮิตนะ คุริคาร่าครับอีกาเมื่อวานก็เจออีกานะอีกาน่าจะกำลังฮิตแต่ว่า deck นี้เป็น2ดาวครับก็มีเหตุผลที่ใส่อยู่นะ แม็กซี่ครับ แล้วก็เป็นตัวแดงตัวฟ้าฟ้าเก่านะแล้วก็ตัวฟ้าตัวใหม่สไปบูสไปเจ็ต เลสแครอทอุลละ นิบิลุ ดาร์ครูเลอร์ครับมีพัดด้วยแล้วก็อันนี้เป็นเวท search นะ deck เขาจะ search เยอะ มีสมอลเวิลด์ด้วย แล้วก็มีพัดใหม่ ไอดีก็เวทเมื่อกี้ใช่ไหม search บอลไลทวิน ชี้นิ้วชี้ดาบครับแล้วก็ starter เป็นอีวิลิแมทแล้วก็เป็นกับดักเมื่อกี้ deck hand trap เยอะมากๆนะแล้วก็มีพวกใบ search เยอะแยะไปหมดเลยก็คือยากครับที่จะสู้ได้นะ เอ็กต้าก็เป็นปกติของพวก rank 2ครับ rank link 2ปกติเลยแล้วก็มีพวกนี้ด้วยเพราะเป็นไลทวิน แล้วก็มีตัวใหญ่ครับเป็นเทอร์โบซันนี่ครับตัวนี้เก่งมากๆนะ ก็จะมานี้ครับสำหรับ deck Light Twin นะก็ถ้าเกิดเริ่มก่อนตั้งบอร์ดได้จะเก่งมากๆเลยเพราะว่ามันจะได้ประมาณ 3-4 ก๊อกแหละ ก็จะมานี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ